สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่กิ๊กเลยนะครับผมคันนี้ ISUZU NLR นะครับโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight มาเรียบร้อยแล้วครับผมคันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับปีค่อนข้างใหม่ไมล์ค่อนข้างน้อยไมล์แปดหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมบอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บเลยนะครับไฟโปรเจคเตอร์นานๆจะเข้ามาทีนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับมาพร้อมกับ นะครับตู้แห้งนะครับผม สภาพบอกเลยว่ากิ๊บจริงๆนะครับ รถเดิมๆเลยครับลูกค้าคันนี้นะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะฮะมีที่ใส่สำหรับรถเข็นนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับสวยเลย มาดูภายในตู้นะฮะ ภายในตู้นะครับก็มีไฟส่องสว่างให้นะครับ ปุ่มอยู่ด้านหลังนะครับมีไฟแจ้งเตือนให้ นะครับไฟแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีคนอยู่ข้างหลังแล้วคนขับรถ มองไม่เห็นข้างหลังสามารถกด เสียงแจ้งเตือนได้นะฮะ ตอบโจทย์เลยนะครับไม่ใช้ไฟก็ปิดไว้นะฮะ เป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลานะครับคุณลูกค้า ใบขับขี่บุคคลธรรมดาขับได้นะครับก็ มาชมภายในนะฮะ สวยกิ๊กเลยนะครับ ไม่เมยนะครับคอนโซลคอนโซลเบาะนะครับ สวยงามทุกจุดนะครับมีไฟ เพดานให้แล้วนะครับผมปีใหม่จะต้องมีนะครับระบบไฟก็เป็นกระจกไฟฟ้าถุงลม Airbag นะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ นี่ครับคุณลูกค้า แปดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับใหม่กิ๊กเลยปี หกห้าโฉมไฟ Daylight แล้วนะครับโฉมปัจจุบันนั่นเองนะฮะ ไปดูห้องเครื่องกันครับลูกค้า ห้องเครื่องก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับใหม่กิ๊กสติกเกอร์ครบ อ่านะครับสติกกงสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ การความร้อนอะไรพวกนี้ก็ไม่มีชำรุดเลยนะครับสติกเกอร์เกียร์ก็ยังอยู่ครบเลยนะฮะ สวยงามมากครับคุณลูกค้านะฮะ คัสซีแห้งๆนะครับเดิมๆ ลูกค้าที่หาไฟโปรเจคเตอร์โฉมใหม่อยู่นะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นกระบะนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ลองเข้ามาพูดคุยกันที่ร้านอีกทีนะครับว่าชอบแบบไหนก็เดี๋ยวว่ากันหน้างานนะครับผมก็ใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามหรือโทรมาได้เลยครับเต็นท์เราตั้งอยู่ที่นิมิตใหม่สามสิบแปดติดถนนใหญ่เลยครับลูกค้ามีรถให้เลือกมากมายหลายคันนะครับตอนนี้ก็จะมีปีใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็ขอฝากติดตามคลิปไว้ด้วยนะครับติดตามรถอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนครับขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมตลอดเลยขอบคุณครับ